สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
อดีตนายกรัฐมนตรีมูยิดดินยัสซินของมาเลเซียถูกอัยการฟ้องร้องตั้งข้อหากบฏจากคำพูดที่เคยกล่าวพาดพิงถึงกษัตริย์พระองค์ก่อนโดยทนายความของเขาด้านได้ออกมากล่าวบริเวณด้านนอกของศาลว่าอดีตนายกยัสซินได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวโดยในการตั้งข้อหาดังกล่าวนี้มีต้นตอมาจากคำปราศัยของนายยัสซินเมื่อช่วงก่อนการเลือกตั้งซ่อม โดยเขานั้นได้ตั้งคำถามถึงการตัดสินพระทัยในปี 2565 ของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียในการแต่งตั้งคู่แข่งของเขาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากการเลือกตั้งที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดส่งผลให้คำพูดดังกล่าวถือเป็นการดูหมิ่นสุลต่านอับดุลลอฮ์อัมมัดซาซึ่งครองราชย์ตั้งแต่ปี 2562 จนถึงเดือนมกราคม 2567 การเลือกตั้งทั่วไปของมาเลเซียเมื่อ 2 ปีก่อนไม่มีพรรคใดได้รับชัยชนะเกินกึ่งหนึ่งเพื่อจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้โดย2พรรคที่ได้คะแนนสูงสุดต่างเร่งรวบรวมคะแนนเสียงจากหลายพรรคเพื่อแย่งกันจัดตั้งรัฐบาลจนกลายเป็นความวุ่นวายระลอกใหม่ของการเมืองประเทศส่วนท้ายที่สุดแล้วสมเด็จพระราชาธิบดีทรงตัดสินพระทัยเพื่อหาทางออกให้กับการเมืองอันอึมครึมของประเทศโดยการแต่งตั้งนายอันวาอิบราฮิมเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนล่าสุดอย่างไรก็ตามมาเลเซียเป็นประเทศราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญโดยมีข้อตกลงพิเศษคือมีการสับเปลี่ยนราชบัลลังก์ทุกๆ 5 ปีระหว่างผู้ปกครอง 9 รัฐของมาเลเซียซึ่งมีราชวงศ์อิสลามที่ปกครองมาหลายศตวรรษเป็นประมุขแม้ว่าตำแหน่งกษัตริย์จะเป็นเพียงพิธีการเท่านั้นแต่ตำแหน่งนี้ได้รับการเคารพนับถืออย่างมากในประเทศที่มีชาวมุสลิมเป็นส่วนใหญ่ และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพระมหากษัตริย์มีบทบาทสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในการสร้างเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศมาเลเซียอีกด้วย